สิ่งที่ทำให้ราชาเมเรียมจบชีวิตลงใน Hunter x Hunter ราชาเมเรียมเป็นหนึ่งในตัวละครที่ทรงพลังและซับซ้อนที่สุดใน Hunter x Hunter โดยมีบทบาทสำคัญในภาคคิเมล่าแอนท์ที่เล่าถึงการต่อสู้ระหว่างมนุษย์และเผ่าพันธุ์คิเมล่าแอนท์ซึ่งเป็นเผ่าพันธุ์มดกลายพันธุ์ที่มีพลังมหาศาล เมเรียมเป็นราชาของคิเมล่าแอนท์และด้วยพลังที่เหนือกว่าเกือบทุกคนในโลกทำให้เขาดูเหมือนจะไม่มีใครโค่นล้มได้ อย่างไรก็ตามแม้เขาจะแข็งแกร่งเพียงใด ชีวิตของเมเรียมก็จบลงจากสิ่งที่เขาไม่อาจต่อกรได้ นั่นคือพิษจากระเบิดกุหลาบที่ถูกใช้โดยประธานเนเทโรในการต่อสู้ขั้นสุดท้าย เมเรียมถือเป็นสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งที่สุดในเผ่าพันธุ์คิเมล่าแอนท์เขามีพลังที่มหาศาลทางกายภาพและจิตใจ สามารถทำลายศัตรูได้อย่างง่ายดายอีกทั้งยังมีความสามารถในการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองทำให้เขาแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ตลอดการต่อสู้ ความสามารถของเมเรียมยังครอบคลุมถึงการดูดซับพลังจากผู้อื่น เพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งของตัวเอง ซึ่งทำให้เขามีความสามารถในการฟื้นฟูตัวเอง และพัฒนาความสามารถด้านพลังเนนอย่างรวดเร็ว กุหลาบเป็นระเบิดนิวเคลียร์ที่ถูกสร้างขึ้นโดยมนุษย์ในโลกของ Hunter x Hunter แม้จะมีขนาดเล็ก แต่กลับมีพลังทำลายล้างสูงอย่างมหาศาล มันถูกออกแบบมาให้สามารถกวาดล้างทุกสิ่งทุกอย่างที่อยู่ในระยะการระเบิดได้อย่างหมดจด กุหลาบถูกพิจารณาว่าเป็นหนึ่งในอาวุธที่ทรงพลังที่สุดและมีพิษร้ายแรงหลังการระเบิด ในการต่อสู้กับเมเรียมไอแซคเนเทโรประธานสมาคมฮันเตอร์ผู้ซึ่งเป็นหนึ่งในนักสู้ที่แข็งแกร่งที่สุดได้วางแผนลับไว้ว่าหากเขาไม่สามารถเอาชนะเมเรียมในการต่อสู้โดยตรงได้ เขาจะใช้ระเบิดกุหลาบที่ถูกฝังอยู่ในร่างของเขาเพื่อสังหารเมเรียม โดยเมื่อเนเทโรยอมเสียชีวิตจากการใช้ท่าไม้ตายสุดท้ายของเขาท่าแสวงบุญ 100 แขน เพื่อทำร้ายเมเรียม แต่ไม่สามารถสังหารราชามดได้ เนเทโรจึงตัดสินใจใช้วิธีสุดท้ายคือระเบิดกุหลาบที่ซ่อนอยู่ภายในร่างของเขา ผลของการระเบิดสร้างความเสียหายอย่างรุนแรงต่อเมเรียม ราชามดได้รับบาดเจ็บสาหัสถึงขั้นใกล้ตาย แม้ว่าพลังฟื้นฟูของเมเรียมจะทำให้เขากลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง จากการได้รับพลังจากองครักษ์ผู้พิทักษ์ของเขาทั้งสองคนนะฮะแต่ผลกระทบของระเบิดไม่ได้จำกัดอยู่แค่การทำลายทางกายภาพ เพราะพิษร้ายแรงจากระเบิดยังคงอยู่ในร่างกายของเมเรียม แม้เมเรียมจะฟื้นฟูร่างกายหลังจากระเบิด แต่พิษที่ถูกปล่อยออกมาหลังจากการระเบิดยังคงอยู่ในร่างกายของเขา ซึ่งเป็นพิษที่ไม่สามารถรักษาได้ เมื่อเวลาผ่านไป พิษนี้จะค่อยๆทำลายระบบภายในของเมเรียมอย่างช้าๆ และเป็นสาเหตุที่ทำให้ราชาคิเมล่าแอนท์ผู้แข็งแกร่งต้องเสียชีวิตในที่สุด ระเบิดกุหลาบไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องมือในการฆ่าเมเรียมเท่านั้น แต่ยังเป็นสัญลักษณ์ของความรุนแรงและการทำลายล้างที่มนุษย์สร้างขึ้น กุหลาบเป็นเครื่องสะท้อนถึงความโหดร้ายของสงคราม และความตั้งใจที่จะใช้การทำลายล้างเพื่อแก้ไขปัญหา ถึงแม้มันจะสามารถกำจัดศัตรูที่แข็งแกร่งอย่างเมเรียมได้ แต่มันก็ทิ้งผลกระทบที่เลวร้ายต่อผู้คนรอบข้างเช่นกัน พูดอย่างสรุปนะครับก็คือกุหลาบยิ้มเป็นระเบิดนิวเคลียร์ขนาดเล็กที่ถูกใช้เป็นอาวุธลับในการสังหารราชาคิเมล่าแอนท์เมเรียม แม้ระเบิดจะทำให้เขาเสียหายอย่างรุนแรง แต่พิษที่มาจากการระเบิดเป็นสิ่งที่ทำให้เมเรียมถึงแก่ความตายในที่สุด นี่เป็นวิธีสุดท้ายของมนุษย์ในการเผชิญหน้ากับสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง และเป็นภัยคุกคามต่อมนุษยชาติ โดยเราต้องเสียหนึ่งในบุคคลที่สำคัญที่สุดในโลกฮันเตอร์อย่างประธานเนทูโร่นั่นเองครับผม พิษจากระเบิดกุหลาบเป็นสิ่งที่แม้แต่สิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่งอย่างเมรูเอมก็ไม่อาจต้านทานได้ ในที่สุดพิษก็ทำให้เขาเสียชีวิตลงอย่างช้าๆ แต่ในช่วงเวลาสุดท้ายของเขาเมรูเอมได้เลือกใช้ชีวิตกับโคโมกิหญิงสาวผู้เล่นเกมกุนหงิซึ่งเป็นคนเดียวที่สามารถเอาชนะเขาในเกม และเป็นคนที่เขามีความรู้สึกผูกพันอย่างลึกซึ้ง เมรูเอมเริ่มต้นจากการเป็นราชาผู้โหดเหี้ยม ค่อยๆ เปลี่ยนแปลงเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความรู้สึก และเริ่มเข้าใจความเป็นมนุษย์ความสัมพันธ์ของเขากับโคโมกิทำให้เขาค้นพบด้านที่อ่อนโยนและลึกซึ้งในตัวเอง ซึ่งเป็นหนึ่งปัจจัยที่ทำให้เรื่องราวของเมรูเอมมีความลึกซึ้งและซับซ้อนมากยิ่งขึ้น เมรูเอมเสียชีวิตในอ้อมกอดของโคโมกิขณะที่สารพิษจากระเบิดกุหลาบค่อยๆทำลายชีวิตของเขาลง การสิ้นสุดชีวิตของราชาเมรูเอมแสดงให้เห็นถึงความจริงอันเจ็บปวดเกี่ยวกับพลังและความตาย แม้ว่าเมรูเอมจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ทรงพลัง และไม่อาจเอาชนะได้ด้วยการต่อสู้ตามปกติ แต่เขาก็ไม่สามารถต้านทานผลกระทบของระเบิดกุหลาบ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของพลังที่สร้างขึ้นมาเพื่อทำลายล้าง โดยไม่สนผลกระทบที่ตามมา ในช่วงท้ายของชีวิตเมรูเอมได้เรียนรู้และเข้าใจความรู้สึกของมนุษย์ผ่านความสัมพันธ์กับโคโมกิ ซึ่งทำให้การตายของเขาเป็นมากกว่าการสูญเสียทางร่างกาย